รุนแรง จะประมาณนี้
ได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะ
เฮ้ย
มันเมาเกี้ย
ว้าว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 
มันเมาเกี้ย
เดี๋ยวมาตบเดี๋ยวมาตบ
ลงมาต้องตบ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวตบ
อุตส่าห์เตรียมเมฆกันโอ้ย
กลับมาถึงตบ ต้องเอาให้ได้
บอกคนกรุงเทพยังของมึงเนี่ย
หลังจากที่ซุ่มซ้อม มา พักหนึ่ง คือตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้น นี่ลงสนามแท้แล้วได้ป่ะเนี่ยมือนี่ลงสนามแท้เด้ครับได้ป่ะ
<laughs> มันก็ต้องได้อ่ะ วันนี้ซ้อมก่อน ซ้อมวันพรุ่งวันที่2ลงแข่งจริง
อ๋อ มือนี้ซ้อม วันที่2ลงแข่งจริง มือนี่มือเป็นมือซ้อมพามาซ้อมมึงก่อน ว่าจะขี่ได้บ่
<laughs>
ประมาณนี้
มาดูรถที่เรา ซุ่มซ้อมกัน คือตอนนี้แต่ละทีมนะก็กำลัง ถ้าเป็นเหมือนแบบถ้าเป็นนักฟุตบอลก็คือ warm up ร่างกาย นะอันนี้เขาก็ burn เครื่องอยู่ เดี๋ยวผมจะ burn เครื่องคันนี้ให้ดู
burn เครื่อง
เขาเอิน burn บ่
burn เครื่อง
เขาเอินนี่ยัง
เร่งเครื่อง
อุ่นเครื่องบ่
อุ่นเครื่อง burn เครื่องอะไร มุนปุยปุยเลย burn เครื่อง
อันนี้เติมน้ำแข็งแล้วนะครับระบบการทำงานน้ำแข็งยังไงนะพี่หมูหยอง
เอาไประบายความร้อนของอินเตอร์
จะวิ่งมาตรงนี้นะครับ
ใช่ข้างใน
จะวิ่งมาข้างในประตูอยู่ไหนประตูเปิดอยู่ไหนเปิดตรงไหน
นี่อยู่ตรงนี้ นี่ประตู
เปิดได้นะ
เอานิ้วแหย่
เอานิ้วแหย่นะครับมาลงสนามแท้เมื่อแรกกับฝนเลยเนาะเนี่ยครับ น้ำแข็งที่เขาเติมเข้าไปนะครับจะวิ่งมาตรงนี้ ไอ
อินเตอร์
อินเตอร์จะวิ่งมาตรงไอ
แคปซูล
แคปซูลมัน
ระบายความร้อน
นะ
เป็นตัวระบายความร้อน
ใช่
ประมาณนี้
รอชมครั้งแรก ที่ลงสนามจริงนะครับ มาดูเครื่องไหม
ดูเครื่องไหม
มา
โอ้ลมแห้งลมแห้ง
นี่ดู ดู
อันนี้คือปากแต่ดูดลม
ดูดลมเข้าไปตรงนั้นคือเทอร์โบนะครับ ดูดลมเข้าไปในเทอร์โบ
ดูดลมเข้าไปในเทอร์โบให้ลมมันทำได้แรงมากขึ้นกว่าเดิม
เราจะไปวิ่งผ่านไอ
ประมาณนี้ แคปซูลอินเตอร์
แคปซูลอินเตอร์แล้ว ก็จะถ่ายออกมาฝั่งนี้อีกทีนึง
แมน อ่าฮะ นี่ครับพี่น้องคนกรุงเทพได้ขี่รถเข้าไปใน track แล้วเดี๋ยวเขาไปเบิ่งคนกรุงเทพ burn ยางว่าสิเป็นยังไงแล้วความหุงความแห้งมันสิเป็นยังไงเดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันโม่ไปหลายบ่นี่สอนมากับมือเนี่ยกับส่วนน้องเนี่ยแล้วเขามาเบิ่ง นี่ครับพี่น้องคนกรุงเทพอยู่ในรถแล้วล่ะเดี๋ยวรอเข้าไปใน track เพื่อทำการ burn ยางแล้วก็สิลองเวลาเบิ่งว่าเวลาของคนกรุงเทพครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเบิ่งกัน คันสีเขียวนี่เด้อคันสีเขียวนี่คันสีเขียวนี่ มาเนี่ยเดี๋ยวมาเบิ่งคนกรุงเทพมันกำลังเสียนี่อยู่เนี่ย มันเป็นบ่วะ มันบ่เป็นบ่มันเป็นบ่เนี่ย
โอ้นี่นะ
เฮ้ยแต่เฮียซ่อมมาให้มันแล้ว อ๋อ
แม่นครับผม
ตอนนี้อยู่ในรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำตรงกำลังสั่งสอนกำลังสอนว่าเอ้ยต้อง
จำได้ครับจำได้
burn อย่างนี้นะต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นนะ
ครับครับโอเคเดี๋ยวผมไปเฮ็ดรถก่อนแป๊บนึงมันเสียงดังครับ
ชีโม่ เดี๋ยวไปออกไปขึ้น เอาแบบง่ายๆโอเคอย่างนั้นเลย
เจ้าขับเป็นแท้นะเจ้าขับเป็นแท้นะ
ขับให้ได้นะอ้อนะ
อย่าเสียชื่อเสียงคนกรุงเทพนะ
นี่ คนกรุงเทพคนกรุงเทพเดี๋ยวมาเบิ่งคนกรุงเทพ
เบิ่งคนกรุงเทพครับอันนี้สอนมากับเมื่อผมเนี่ยสอนมากับตีน เบิ่งไว้เบิ่งไว้ เราไม่ได้ยินดอกเราอยู่ข้างใน เอ้ามาแล้วบ่เนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วพี่น้องคนกรุงเทพ
มาแล้วคนกรุงเทพคนกรุงเทพ ตอนนี้เขาให้ทีมงานบอกไลน์ให้เลยเขาไม่ต้องเข้าไปเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งว่ามันขับได้บ่มาคนกรุงเทพ นี่ครับเฮ้ยเอาให้ดีเด้อหำ
โซโซ
มึงเอาให้ดีเด้อเอาให้ดีเด้อหำนี่ โคตรเท่
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยมันบ่ธรรมดานี่หว่า
โอ้โหลูกศิษย์อาจารย์หยองนะ
นี่มันทำนี่เสร็จจันหยองมันไม่ธรรมดานี่หว่ามันธรรมดาที่ไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เป็นยังไงมึงเป็นยังไงมึงเป็นคนต่อไปมันวะ
เดี๋ยวผม
เหลือมึงเอาทีละคนเอาทีละคนมันสิ้นเปลืองมันเบิดไปหลายใช่ปะ มันเบิดไปหลาย
ผมเอาในสนามเลย
หลังหนอนของมึงหลังหนอน
เอาไม่เอาในไฮนา
<laughs> นี่เดี๋ยวเฮามาเบิ่งคนกรุงเทพออกโตว่าออกโตยังไง
โอ้โหไล่เป๊ะพร้อมนะ
ลายเปะลายเปะ นี่มาเบิ่งคนกรุงเทพ นี่ เนี่ยเดี๋ยวจะออกตัวไหนเฮ้ยเดี๋ยวมันออกตัวไปปุ๊บเอามันเอ๊ะเลยนะมันหันมันหายมันจับไปเบิร์ก่อน
แรงกันไปข้างหลังเลยเด้อ
เออ โดนแรง ประมาณนี้ ได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะ
เป็นไงล่ะ
เฮ้ย มันเมาเกี้ย
ว้าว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 
เมาเกี้ย
เดี๋ยวมาตบเดี๋ยวมาตบ
ลงมาต้องตบนะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวตบ
เตรียมเฮ้
อุตส่าห์เตรียมเมฆกันโอ้ยบักคนกรุงเทพยังของมึงเนี่ยออกโตนี่ออกโตยังดีแล้วบางหันล่อร้อยไปเลย
กลับมาถึงตบ ต้องเอาให้ได้ ยังโหด
โอ้กูปวดหัวโอ้ตายแล้วกำลังสิดีอยู่แล้วบางหันนี่ ยังไงแหลง งานเป็นยังไง ขี่กาก ขี่กาก โคตรเจ๋ว่าเงืดไหลออกโตยังดีอ่ะ
มึงเอากูมาทำอะไร มึงให้กูทำอะไรไอ้หยอง เจ้าภาพเขาไม่ให้หยัง
อะ พามาดมควนพามาดมควนเล่นๆ
เหม็นกรุงเทพเราไปเลยเนี่ย
ว่าจะไปเที่ยวพับกูได้ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวจะเพิ่งได้เดี๋ยวกูไปลงจากรถก่อนมึงไปถ่ายมาถ่ายกูย่ำนี่ได้จังไดว่าได้ลงจากรถอยู่ โอ้ยยังวะ อะไรวะเอาไว้ท้ายคลิปนะ
หมาดหมาดหมดกือเลย
ขอบคุณ FC ที่ดูถึงนะ
ดูถึง
ถ้าดูถึงคอมเมนต์ด้วยนะ ปกติมันเบิง มันสิบอกว่าสุดยอด สุดยอดสุดยอดมึงถ้าเบิงคอมเมนต์เด้อ มึงถ้าเบิงคอมเมนต์ซุ่มเบิงบ่ถึงเด้อ อันบัดนี้ซุ่มใดที่เบิงถึงนี่ มันสิฮู้ โอเค ขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน
อืม
ครับสำหรับคลิปนี้พี่หมูหยองอยู่ในคลิปด้วย ตั้มก็อยู่ในคลิปด้วย
อืม
แชร์กูด้วย